เอาเพชรผมกินไป เอา
งากลูกอยู่ มันโซ
อืมตัวกบนี่เหรอ
กบอยู่มันพอวันมันคำนะ
อืมเดี๋ยวว่ากบมัน เขาหายผมมา
คือมาปล่อยอีกโลนึง
บ่บวงเอาบวงไหม
สบายดีมาเฮ็ดหยังค่ำๆมืดๆบัดนี้
ไหนสีเหลือง มาหาเบิ่งมะเขือคืน
นี่บ่
หมดก็เปล่า
โอ้ยพี่น้องนี่บ่ก็คือยังบ่เห็นมีบักเขือ
ไม่มี เดี๋ยวไปดูต้นนู้น
ไปเบิ่งพี่น้อง โอ้อยู่พี่ เอออยู่พี่ลุงมะเขือ เต็มต้นเลยบัดนี้ เอามันตายบ่นี่คือยังไง อืมพี่น้องพี่น้อง
ตำทำไมสุก
อืม อืมแล้วนั่นแหละ นี่อีกหน่วยหนึ่ง
โอเค
พี่น้อง
บ่ยังเลยได้เศษมันน่ะ
ลุงเพิ่นข่อยรักมาแต่แปลวใหม่เนาะมาพอดีสิต้มกบปนสู่เรากินเด้อพี่น้องเบิ่ง
แบบแดงครึ่งเลยเศษมันก็บ่ยังเลย ใหม่เบิดอ่ะ
ก็จะมันโพดเป็นโพพี่น้องเลยยังอ่ะ
เอาตัวนั้น อันนี้เขาถามมันใหม่เบิดเด็
ล่างน้ำไม่ส้ม
เออล้างน้ำไม่สม
มันตั้งแต่มันอยู่เป็นเท้า
ตำ
โอเคนี่
เคยละหาน้ำเนาะ
โอ
บัด้บังเอิญผัดมาพ่อกันอยู่นี่บ่บังเอิญผัดมาอยู่ใกล้กันบัดนี้
เออ
เออ
เอาหมูเก่าหมูแก่ที่ลุงหน่อยเนี่ย
อืม
อ๋อ
รู้จักกันเลย
อืม
เคยละหาน้ำ
อันอันเล่ากับเป็นคนที่เล่ามองเข้าไปเที่ยวอันสวนสัตว์อะเนาะแล้วเราอยู่หันเนาะ
อืม
เออเออแม่นแม่นเออแม่น
เครือนี่บ่แซ่บ
แล้วจิตใจดีตัวไอ้ บ้าวอันนี้เนาะแล้วกันที่รุ่นข่อยเยอะเนาะ
แบบพี่น้องห่างๆเราเนี่ย
เบาเนาะเออ
มามาพี่น้องมากินข้าวป่นกบตำน้ำไม่สมเด้อพี่น้องเด้อมาสบายดีจ้า
เจอเสือ
มากินข้าวน้ำกัน
ฮะ
มานั่งพี่
มาสบายดีเนาะบ่ เฮ้ย อากมาแต่สุกใหม่ บ่ได้อาบน้ำหรอก
นี่นะ
เอาเพชรผมกินไป เอา
งากลูกอยู่ มันโซ
อืมตัวกบนี่เหรอ
กบอยู่มันพอวันมันคำนะ
อืมเดี๋ยวว่ากบมัน เขาหายผมมา
คือมาปล่อยอีกโลนึง
บ่บวงเอาบวงไหม
ภาพครับ ตำน้ำไม่สม กินข้าวง่ายข้าวแรง
เปื่อยอยู่บ่
จะเปื่อยเปื่อยเลยหิวข้าวชุบกับพ่อละ
โอ้พอแล้วบ่สุกบ่ได้แล้วเนาะว่าแล้วบ่เปื่อยบ่เปื่อยแล้วว่ะ
ซุกอยู่ดอก ต้มหึงเติบอยู่
อืม นัวอยู่ นัวแก่ๆแบบ ไอ้ประกาศให้เป็นอันนั้นเนาะเป็นปอกเป็น เนี่ยมันในนี่เนาะ
แซ่บเนาะ
อืม อืมมานั่งสร้อนอยู่สามตัวอยู่ อืม
อ้วนๆอยู่
เอาไปไปส่งนะอ้นครับตัวละ
อืมของมันชอบแมวมันก็ไล่ลาย
อืม อ่า
แมวยัวๆอยู่
เฮ้ยยากอะ
เลี้ยงมันนี่แหละ ให้มันเลี้ยงแต่แมวซะอยู่หั่นนะ
สามตัวก็สามคน สามสามคนแล้ว
มันเข่าเลย
สามตัวเนี่ยก็ได้ พอได้เลี้ยงกันอยู่กันบ่มา มันหลายพวก มันบ่มีหมูมันนะก็จะมา
ไอเพชรจะคือบ่มากินข้าว
ท่านได้ได้เลขหนึ่งเลย ลงไปก็ลงไปกวน
ของข่อยไปใส่
กินด้วยแล้วไปกินน้ำอะไร ถ้าไอ้กินก้อนอะไร ก็ได้ ถ้าไปกวนหายไปเลย
เผ็ด
มักให้เพชรเนาะมึง
อืม
อยากเพชรเจอยางอยากเพชรเฮ้ยเฮ้ยเพชร ต้องคุ้มกับพ่อเพชร
เอาบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บไปกับเขา
โอ้ติดกับคนเราบ่ขาดอะไรกิน อ๋อ กินกับเขาเลย มันก็เฮ็ดกับจำแจ่วห้อง
คือแซ่บๆเนาะกรอบไปเลย ทำบ่ใส่ บ่อยู่บ่
เด้ถูกเลย
บ่มากินข้าวมาแม่มากินข้าวฮะเว้ย
มันยังไม่ได้มันยังไม่เป็นเลขหนึ่งเลย
จะถ่ายคลิปแล้วสิเล่าให้ฟังเฮ้อ ถ่ายคลิปแล้วก่อนสิเล่าให้ฟัง
ไม่ผม ใส่พริกนิดนึงมันก็จะเผ็ดได้มันเลยเลย
เว้าสวนในเรื่องม่วนเพลงมันเป็นเพลงไทย
เออ
มันเป็นเพลงไทยไงแม่
มันติดดอมบ่ได้เปิดดัง
เว้าสวน
ลูกไปนั่งก่อนเคยฮะ นี่
ไปดู
มันมักปะเจ้าที่ผมเลยเนาะใช่กันเนาะ ว่าเผ็ดแน่ กินต่อ เฮ็ด กินน้ำไหม อืมแล้วก็เผ็ดไปเยอะ
มันต้องเผ็ดนะหมักพริก หมักพริกมันเผ็ด
ว่ามันจักเผ็ดกันไปใส่ลาย
อืม
มันบ่แล้วเลยมันนี้ มันปิดก่อนเลย
พอละค่ะลาพี่น้องเอ้ย ไปพ่อออนใหม่คลิปหน้าพอละพอ
เออลาลาไปเนาะ